ตำหุ่งนัวๆพี่น้อง หอมมัน ปูดองพร้อมหอมบักกอกพร้อม มึงพี่น้อง หัวบักหอยนะ หน่วยน้อยๆหน่อยๆแต่ว่า ตันหมกกอกแม่แกงได้ดีนี่ คันแม่นก้อยก็สิแซ่บ นี่ มาจ้ะ คุยคุยคุย มาเด้อมาเด้อ เข้ากันแท้เนาะ กับหัวบักหอยหอมหอม พลอยดีดีพี่น้อง เป็นตาไปไต่อยู่ มันแซ่บ มันพลอย